ทดสอบขึ้นสันเขื่อนก่อน ขับมาจาก คลองหลวงปทุม มา test รถที่นครนายก เกียร์ดีขึ้นได้ปกตินะ เกียร์ดีขึ้นได้สบายเลย โอ้สบายสบาย ทดสอบขึ้นสันเขื่อนกับ Toyota Wish สีขาวนะ เรารับสมาชิกใหม่มาวันนี้ เพื่อที่จะมาทำรถ นอนนะครับโอ้โหขึ้นเขาสบายๆนะ ใช้เกียร์ดีเลยตอนนี้ ไม่กินแรงเท่าไหร่ ยังไม่ได้ปรับ slow เกียร์ลงมานะว่าเป็นเกียร์ 4 เกียร์ 3 อะไรนี้ ใช้เกียร์ดีไต่ขึ้นเขาอยู่ ขึ้นสบายๆ ขึ้นสู่ลานจอดสันเขื่อนขุนด่านเรียบร้อย กับสวัสดีครับผม ตอนนี้ผมก็มารับสมาชิกใหม่เนาะเป็นรถคันสีขาว Toyota Wish นะครับ ปี 07 ก็เป็นรถค่อนข้างเก่าเนาะมันก็ ปีเก่าหน่อย ก็ไม่ได้ถือกับ ดีมาก ก็สภาพโอเคเลี่ยม ช่วงล่างก็ต้องไปแก้ไขนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เครื่องโอเค แล้วก็ ผมอยากจะเข้าวงการเป็นพวกรถนอนนะรถนอนในรถ รุ่นนี้ผมไปศึกษามาก็เบาะสามารถพับได้ เรียบเลยเนาะแล้วก็ปูที่นอนนอนในรถได้เลย อนาคตก็อาจจะไป ติดแอร์ติดอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยว ตอนนี้ไป test สมรรถภาพก่อนเดี๋ยวผมจะพารถ ไปขึ้นเขื่อนขุนด่านนะครับ ไป test ดูว่าขึ้นเนินขึ้นเขาไหวไหม แล้วก็อนาคตอาจจะมีปรับแต่งอะไรไปเรื่อยๆนะฮะ เป็นตัวนี้ครับผมนี่ เพิ่งไปรับมาวันนี้เลยนะครับผมราคาก็อยู่ประมาณแสนกว่าเนาะตอนนี้ราคาก็โอเค ถ้าเป็นเก่าๆหน่อยปีเก่าๆหน่อยก็ ไม่ถึงแสนแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวผมจะพารถไป test นะครับวันนี้เดี๋ยวไปดูกัน
ครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มทดลองขับนะครับ โดยใช้ความเร็วก็ประมาณ 80ถึง100นะครับ ไม่ได้ขับเร็วมากนะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ จาก คลองหลวงนะครับคลองหลวงปทุมธานีก็มุ่งหน้าไปเส้นรังสิตนครนายกนะครับ เพื่อที่จะไปสู่ เขื่อนขุนด่านเนาะเราจะไป test รถที่นั่นกัน เพราะว่าที่เขื่อนขุนด่านบริเวณสันเขาก็มีการขึ้นเนินขึ้นเขานิดนึงเราก็อยากรู้ว่ากำลังเครื่องรถเรามันขึ้นโอเคไหมต้องใช้เกียร์ต่ำหรือต้องเครื่องระบบเป็นยังไงนะเราก็ต้องไปเช็คกันก่อนนะครับ เพราะว่าเป้าหมายในการเอารถของผมมาตอนนี้ก็คือผมอยากจะไป เที่ยวเขาเที่ยวดอยด้วยนะครับ แล้วก็ไปหาจุดจอดนอนในรถนะครับ อยากจะทำเป็นรถแนวออกแนวแคมปิ้งฮะประมาณนี้ เพราะว่าเราก็อยากไปเที่ยวทั่วประเทศไทยเนาะโดยที่ว่าประหยัดค่าใช้จ่ายในการหาห้องพักนะครับ แต่ก็อาจจะหาห้องพักด้วยนะครับ ไม่ได้ว่าจะนอนในรถตลอดนะครับเพราะว่าตอนนี้ อากาศก็ยังร้อนอยู่แล้วเราก็ยังไม่มีงบที่จะติดแอร์ในรถนะครับ ก็ทดลองไปเรื่อยๆนะ ระหว่างขับมาก็ โอเคนะครับ พวงมาลัยค่อนข้างนิ่ง แต่ว่า ช่วงล่างเราก็ต้องไปเก็บเนาะแล้วก็ซื้อรถตามสภาพนะครับ ก็ไม่ได้ซื้อรถสภาพดีมากเนาะเราก็อยากได้รถราคาที่เรารับได้แล้วก็ ไม่ต้องซ่อมเยอะเท่าไหร่ ดูรวมๆแล้วก็ ช่วงล่างนะครับต้องมีแก้ไขก็ เกี่ยวกับพวกบูชลูกหมากอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ยังไม่รู้ว่าเสียเยอะแค่ไหน แต่ว่าดูรวมๆแล้ว ราคาซ่อมไม่น่าจะแพงมาก ส่วนเครื่องนะครับ ฟังเสียงแล้วก็ลองขับดูก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งครับ ไม่ได้แบบ smooth เหมือนของใหม่นะแต่ก็ไม่ได้แย่มาก กำลังเครื่องยังดีอยู่นะครับ เสียงก็ไม่ได้ดังมากนะครับ เสียงค่อนข้างจะปกติ ส่วนมีรายละเอียดในการแก้ไขอะไรก็อาจจะต้องไปดูกันหน้างานแล้วว่าเราขับไปแล้วจะเกิดอาการอะไรบ้างนะ ตอนนี้เราก็มาเกือบถึงเขื่อนขุนด่านแล้วนะครับ ขับไปเรื่อยๆ นี่เราก็จอดเข้าปั๊มนะ test ดู รูปลักษณ์ก็จะประมาณนี้เนาะสีขาว นี่แล้วก็เราก็ขับมาเรื่อยๆนะครับ เห็นวิวเทือกเขาแล้วนะฮะ ความฝันก็จะเป็นจริงนะครับ ผมได้ขับรถท่องเที่ยวในธรรมชาตินะ ไปเที่ยวภูเขาเที่ยวดอยต่างๆนะครับผม ตามภาษาคนอยากใช้ชีวิต แบบ slow life เที่ยวไปเรื่อยๆนะฮะนี่ตอนนี้ก็มาถึง ทางแยกนะครับ ผมเป็นสามแยกสาริกานะตรงไปก็จะเป็นน้ำตกสาริกา เลี้ยวขวาเราก็จะเข้าสู่เขื่อนขุนด่านกับน้ำตกนางรองนะครับ ผมบริเวณนครนายก
น้ำตกสาริกาแล้วก็น้ำตกนางรองเขื่อนขุนด่าน น่าจะมีน้ำนะน้ำตกสาริกาหน้าฝน โอ้ยเก้าอี้ ตัว120นี่มาแล้วเนี่ย ไปล่องแพ
เขามีรถมารับไปจุดเดิมอ่ะ
ใช่ ไอ้ยอันนี้ขึ้นไปข้างบนแล้วล่องกลับมา ต้องล่องจากใต้เขื่อน ภูเขาสวยมาก อ้าวแล้วเขื่อนขุนด่านเลี้ยวตรงไหนอะ นี่ จุดล่องแพ มีขับ ATV นะแถวนี้เนี่ย คนเยอะนะเนี่ยวันเสาร์ ไปไปไป let's go ถึงแล้วทางเข้าเขื่อนขุนด่าน ถ้าตรงไปก็จะเป็นน้ำตกนางรอง ทันไหมเนี่ย ฟ้าโอ้เกือบไม่ทัน มีไก่ย่าง ไก่ย่างสองสาว นี่ถึงหน้าด่าน
โอ้ ล่องเก่ง
โอ้เพียบเลยอ่ะ เขาล่องตรงนี้เหรอเริ่มล่องตรงนี้ ถึงแล้ว เขาขับมากี่โลเนี่ย ขับมาหลายสิบโลอยู่นะเป็นเกือบร้อย ทดสอบขึ้นสันเขื่อนก่อน ขับมาจาก คลองหลวงปทุม มาเทสรถที่นครนายก เกียร์ดีขึ้นได้ปกตินะ โอ้เกียร์ดีขึ้นได้สบายเลย โอ้สบายสบาย โอ้ยอย่างนี้ผ่านการทดสอบ ทดสอบขึ้นสันเขื่อนกับ Toyota Wish สีขาวนะเรารับสมาชิกใหม่มาวันนี้เพื่อที่จะมาทำรถ นอนนะครับโอ้โหขึ้นเขาสบายๆเนาะใช้เกียร์ดีเลยตอนนี้ ไม่กินแรงเท่าไหร่ ยังไม่ได้ปรับ slow เกียร์ลงมานะว่าเป็นเกียร์4เกียร์3อะไรนี้ ใช้เกียร์ดีไต่ขึ้นเขาอยู่ ขึ้นสบายๆ ถือว่ากำลังเครื่องโอเค โอ้บรรยากาศเขียวชอุ่มเลยวันนี้ ขึ้นสู่ลานจอดสันเขื่อนขุนด่านเรียบร้อย กับมาทดสอบรถใหม่เนาะสมาชิกใหม่ จะเอามาทำรถนอน จะเข้าสู่วงการรถนอนแล้วนะครับ ทดสอบกำลังเครื่องยนต์ถือว่าโอเค ที่เหลือก็ต้องไปเก็บช่วงล่างนิดหน่อย มีเสียงนะกุกกักกุกกัก มีทางออกนี้เลย ป๊าบ บนนี้รถเยอะไม่มีที่จอดเดี๋ยวเราลงไป ด้านล่างเลยดีกว่าเราแค่ขับมาทดสอบ คนเยอะจริงวันหยุด ตรงกับวันหยุดยาว4วันช่วงเทศกาลวันแม่ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะๆหน่อย ขึ้นเขาแล้วเดี๋ยวเทสลงเขาหน่อย ลงเขาอาจจะดึงเป็นเกียร์ต่ำลงมานะครับเพื่อให้เครื่องรถมันฉุดกำลังเครื่องไว้ ไปที่เกียร์3โอ้ วิวเขาวิวดีมาก ทดสอบเกียร์เดี๋ยวลองใส่เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งก็ใช้ได้นะ ไปเกียร์สอง เกียร์ดึงมันต่ำไป เกียร์สองกำลังดีนะลง เครื่องก็ดึงเบรกประคองช่วย เหมาะอยู่นะ ถ้าใครจะทำแคมปิ้งเนาะก็ Toyota Wish ราคาไม่แรงนะ แล้วก็ ห้องโดยสารฟ้าง นอนได้2คนสบายๆ ใครมีงบก็ไปติดแอร์เพิ่มนิดหน่อย ขึ้นเขาลงเขาใช้ได้ ขึ้นดอยสบาย อันนี้ใช้เกียร์2ดึง ใช้แรงเครื่องฉุดรถไว้ ประมาณนี้ อันไหนไหลเร็วก็ใช้เบรกประคอง วิวเขื่อนขุนด่าน เบรกก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ว่าไม่มั่นใจ เดี๋ยวอาจจะต้องไปเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ ขึ้นเนินลงเนิน โอเค ช่วงล่างมีเสียงกุกกักกุกกัก <laughs> ราคาประมาณแสนหน่อยๆเนาะ ก็ ถือว่าคุ้มค่าแหละครับ มาทำรถนอน สำหรับคนทุน ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ประมาณนึง ดีกว่าไปซื้อรถ ตู้ต้องมาซ่อมบำรุงอีกเยอะเลย
เล่นน้ำกันนะ
เขื่อน น้ำน่าเล่นนะ <laughs> น้ำไม่น่าเล่น เนี่ยฝั่งนี้เขาว่ามีที่
ล่องแก่ง
ล่องแพล่องอะไร เขาเริ่มจากต้นน้ำไป
ออกเอาน้ำมันอันนี้
เขาไหลไปตามนั่นแหละ ตามคลอง ตรงน้ำนี่แหละ วิวเขื่อนขุนด่าน ไหนลอง โอเคโชคก็พอเด้งอยู่นะ แต่ไม่ได้
ข้างบนคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเยอะน้อย
ใช่
ไม่ค่อยมีใครไปยืน
อันนี้มีอะไรของกินเหรอ
ไม่ค่อยมีนะคน
อ๋อสายมอไซค์ซิ่ง ถ่ายรูปกันตรงนี้ จอดแป๊บหนึ่ง ป๊าบ
โอ้700,000 790,000
วิวเขื่อนขุนด่าน ก็สำหรับสายแคมปิ้งนะครับ ผมไม่รู้นะว่าชอบรุ่นนี้กันไหมแต่ผมดูรีวิวแล้วก็โอเคนะ ห้องผู้โดยสารกว้างมาก เครื่องเป็นบล็อกเดียวกับตัวแคมรี่นะ โอ้ สุดยอด นี่ห้องโดยสารข้างหลัง เบาะเบิก นี่ครับ พื้นที่แค่นี้ก็พอนอนอยู่เนาะ ถ้าพับแค่เบาะตรงนี้แล้วก็นี่หน่อยนึง เบาะนี้สามารถพับลงได้อีกอะ พับเรียบเลย ประมาณนี้แหละ รีวิวไว้เป็นทางเลือกนะครับผม ที่เหลือก็เดี๋ยวไปเก็บรายละเอียดช่วงล่างเนาะ แล้วก็อาจจะแต่งเพิ่มเติมนิดหน่อย ประมาณนี้ราคาไม่แรงเท่าไหร่นะครับ วิวเขื่อนขุนด่าน โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ